Good afternoon, students, boys and girls. I have vocabulary three words. Number one, conversation. Student, can you spell C O N V E R S A T I O N? Conversation การสนทนา Number two, answer. A N S W E R, answer คำตอบ Number three, question. Q U E S T I O N, question คำถาม Student คะ Today is Thursday, the 19th of August 2021. We are learning Thai language grade 3. The topic การพูดสื่อสาร Student คะ In the morning มี student เข้าเรียน Google Meet 8 students นะคะ student ได้ใช้โอกาสตรงนี้ได้สนทนาพูดสื่อสารกันนะคะ แล้วก็ได้ยกตัวอย่างนะ ได้เรียนรู้ with your friend กับเพื่อนๆของคุณนะคะ อย่างมีความสุข โอเค student คะ Student, open your book หลักภาษาและการใช้ภาษาเกรด 3 The page numbers 56, 57 and 58. 50 50 6 6 56 นะคะ โอเค let's go. การพูดสื่อสาร student คะ การพูดเป็นทักษะการสื่อสารที่จำเป็นต้องใช้ในการติดต่อสื่อสารกันในชีวิตประจำวันของคนเรานะคะ ซึ่งการพูดที่ดีเนี่ยจะทำให้เกิดไมตรีระหว่างกันนะคะ การพูดสามารถพูดได้หลายโอกาส เช่น การพูดทักทายกันนะคะ การพูดแนะนำตัว การพูดสนทนาโต้ตอบ การพูดแสดงความคิดเห็นนะคะ student คะ การพูดสื่อสารจะมีลักษณะด้วยกัน 4 ลักษณะด้วยกันนะคะ teacher จะพูดคร่าวๆให้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วเราก็จะได้สนทนากันนะคะ โอเค number one การพูดทักทาย อย่างเช่นคำว่าเราจะกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะนะทักทายแล้วพูดสนทนาด้วยภาษาที่สุภาพนะคะ จากใน in the picture นะคะ มี example ให้ สวัสดีครับติ๊ก ไม่ได้พบกันนานเลย สบายดีไหมนะคะ ถ้า English ก็ How are you?
คุณติ๊ก Good afternoon คุณติ๊กนะคะ เป็นการสวัสดีทักทายกันนะคะ คุณติ๊กก็สนทนาโต้ตอบมา สวัสดีครับคุณโต้ง ตอนนี้ฉันสบายดี และเธอล่ะสบายดีไหมนะคะ How are you today? I am okay, and you? อย่างเงี้ยนะคะ โอเค Number two การพูดแนะนำตัวนะคะ การพูดแนะนำตัวเนี่ยเราจะพูดเมื่อเราต้องเข้ากลุ่มเพื่อนใหม่ จึงควรเริ่มต้นด้วยการกล่าวคำทักทาย แนะนำตัวเป็นภาษาสุภาพนะคะ อย่างเริ่มแรกเลยเราก็จะ แนะนำตัวเองอย่างเช่น My name is นวลออพินสนอ You can call me Teacher Sally อย่างเงี้ยค่ะ เป็นการแนะนำตัวนะคะ แนะนำตัวฉันชื่อนางสาวนวลออพินสนอ you สามารถเรียกฉันว่า Teacher Sally ได้นะ อย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปค่ะ the next picture การพูดสนทนาโต้ตอบนะคะ เป็นการพูดเพื่อติดต่อสื่อสารกันระหว่างบุคคลนะคะ ตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะคะ การพูดสนทนาโต้ตอบเนี่ยจะมีกติกาว่าไม่ควรพูดอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ใช้ภาษาที่สุภาพนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการพูดสนทนาที่เป็นเรื่องของตัวเองให้มากที่สุดนะคะ เป็นการพูดสนทนากันระหว่างคนสองคนนะคะ ไม่พูดโอ้อวด ไม่พูดทับถมอีกฝ่ายหนึ่งนะคะมีกติกา ดังนี้นะคะ เป็นการพูดโต้ตอบระหว่างกัน คล้ายๆกับลักษณะของ conversation นะคะ สนทนาโต้ตอบกัน Number four ค่ะ student การพูดแสดงความคิดเห็นนะคะ เป็นการพูดเพื่อชี้หรือแสดงความคิดที่มีต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ว่าได้ฟังมาแล้วได้อ่านมาแล้วได้ดูมาแล้วเนี่ยเราแสดงความคิดเห็นในเรื่องนั้นๆนะคะ โดยเราใช้ถ้อยคำที่สุภาพและก็มีมารยาทในการพูดค่ะ student คะ ตรงนี้เป็นคร่าวๆสำหรับการสื่อสารนะคะ การพูดสื่อสารจะมี 4 แบบด้วยกันที่ teacher ได้พูดไปแล้ว The next student คะ student open your book exercise ภาษาไทยเกรด3นะคะ The page numbers 42 40 40 2 2 42 โอเค let's go เป็น exercise number 8 นะคะ แบบฝึกหัดที่ 8 จับคู่กับเพื่อน แล้วคิดบทสนทนาสั้นๆ เขียนลงในช่องว่างนะคะ กับผู้ปกครองก็ได้ the parent ก็ได้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด 3 ข้อด้วยกัน Number one เป็นการพูดระหว่างครูกับนักเรียน teacher and students นะคะ Number two เป็นการพูดระหว่างลูกและแม่นะคะ Mother ก็ได้นะคะ คุณแม่ก็ได้นะคะ แล้วก็คุณลูกนะคะ Number three เป็นการพูดกันระหว่างเพื่อน your friend, my friend นะคะ Student สามารถที่จะเขียนเป็นความคิดของตัวเองนะคะ แล้วนำ send teacher นะคะ Homework today, exercise number 8, page 42 นะคะ โอเค see you, goodbye.